ครับ คุณครูมารับมอบแอปเปิ้ล
รอก่อนเด้อไอ้วะ
พร้อมเด็กๆ
รอแจกให้เด็กน้อยก่อน คนนี้คนนี้เอาวะ
โอ้โหลูกสาวครับลูกสาว น้องเวล
น้องวิวยิ้มสวยๆนะ
<laughs> ลูกสาวครับลูกสาว เด็กๆกำลังมาครับ โรงเรียนบ้านนอก ช่วยกันครับโอ้โหสามสาว
เอานะแอบไปทางคุณลูกเอาพวกถุงนั้นมาแอบ
ขออนุญาตนะครับ ของสถานที่ <laughs> อนุบาลมาแล้ว
71จ้ะ แต่อันอยู่ในระบบ71
กินข้าวเที่ยงครับ
บอกว่าอย่าให้มันเอาทิ้งเด้อให้มันเก็บไปกินนั่นเอง เพราะบางคนมันจะหิวตอนช่วงบ่าย มื้ออื่นมาแจกขนมจีบเนาะ มาครบเลยค่ะหายไปเหลือคนเดียวค่ะ
รอแล้วครับรอแล้วครับ เดินมาแล้วครับ เด็กๆน่ารักเลยอนุบาล ไตรราชสามัคคีวิทยา พื้นที่การศึกษาเขต1ชัยภูมิครับ
เด็กๆน่ารักค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เดินเลยลูก ให้นักเรียนเอาตะกร้าไปวางไว้บนโต๊ะ
อาจารย์ แฮร์รี่
แล้วก็ไปล้างมือ
แฮร์รี่ครับ แฮร์รี่ครับ
ให้ไปล้างมือนะคะไม่ใช่ให้ไปเล่นน้ำ
แฮร์รี่ ไฮ <laughs> คนหล่อคนหล่อ หลานครับหลานชาย
ไอ้บ้าไอ้บ้าจมก็มายืนถ่ายที่นี่
น้องเพลง
ยืนตรงนี้แล้วก็จับไข่จังซี่
นี่ก็หลานชาย แจกเด็กๆนะครับ
ไว้ นานา ไปเอาตะกร้าไปเก็บไว้ลูกโอ้ยนานาทำไมเก่งจังเลยวันเนี้ย
ทานข้าวครับ <laughs>
แม่ไหนช่วยมาเรียนใครอ่ะ ไปล้างมือก่อนนะคะ
<laughs> นั่นแน่โอ้โหคนเก่ง น้องเพลงครับ น้องเพลงครับ สนไหมครับวันนี้ สนไหม ไม่สน
ฉันเอามาม่ามาโรงเรียนนะแก ฉันเอามาม่ามาโรงเรียน อาผิดเกาหลี ฉันกินแบบมาม่า
ไปเอาถังข้าวไปเอาถังข้าวสาวๆไปล้างมือแล้วไปเอาถังข้าวค่ะ
<laughs> นายแบบนายแบบ เด็กๆดีใจครับ ครูก็ใจดี งบน้อย ช่วยกันครับช่วยกัน อ่าฮะ ครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ